ารแข่งขันการแข่งขันเกี่ยวข้าวและการแข่งขันเป่าปี่ตอซังข้าว
โอ้โฮ
อุ้ยงานนี้ปี่ลั่นทุ่งนาจะดังแค่ไหนไปดูค่ะ
นะครับ จึงขอ
ไปกันที่ตำบลโพนทองอำเภอเมืองชัยภูมิค่ะมีพระสงฆ์ชาวบ้านเด็กๆในหมู่บ้านต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ตำบลโพนทองมาสองร้อยคนค่ะมาทำกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนื่องในวันพ่อแห่งชาติห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะอ่ะเริ่มต้นต้องทำไงโอ้น้อยออกก่อนเออมันจะต้องมีการตกลงกันว่าใครเนี่ยจะอยู่แปลงนาช่องไหนเพื่อที่จะได้วัดกันได้อย่างง่ายดายแล้วก็เห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะคะตัวแทนหมู่บ้านหกคนค่ะมาเป็นคนที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะเขาจะเก็บข้าวเปลือกเนี่ยเอาไปเป็นข้าวสารสำหรับหุงหาอาหารทานกันในพื้นที่อำเภอเอ่อเมืองจังหวัดชัยภูมิที่อบตโพนทองนี่นะคะโอ้โหบรรยากาศเนี่ยสนุกสนานเกี่ยวไปเต้นไปเพลิดเพลินมากเป็นบรรยากาศลงแขกเกี่ยวข้าวที่มีทั้งความสนุกสนานและความอบอุ่นเด็กๆเขาก็ร่วมเกี่ยวข้าวเพื่อเรียนรู้กันด้วยนะคะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งการแข่งขันค่ะก็คือเป่าปี่ตอซังข้าว อันนี้นะไม่ค่อยเห็นกันแล้วคุณผู้ชม เป็นการละเล่นพื้นบ้านในฤดูการเก็บเกี่ยว
ครับ
งานนี้จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมาแข่งขันกันงานนี้ใครเป่าดังแค่ไหนไปฟังกันเลย แต่ละคน
จะเป็นลมให้ได้อะ
อันนี้ก็เกือบตายแต่ยังไม่ตาย
จ้า
โอ้โหใจจะขาดกันแทนแต่ละคนแต่ก็ฟังแล้วเสียงปี่ปี่ตอซังข้าวมันก้องกังวานไพเราะดีทีเดียว
โอ้ยเสียงมันดังนะ
ถูกต้อง
พอแล้วเดี๋ยวคุณขาดใจตาย
คุณดูก็พอคุณชนะงานนี้สนุกสนานมากแต่ไม่ใช่มีแค่ชาวบ้านเท่านั้นคุณสาธิตกล้าแท้นายกอบตโพนทองก็มาร่วมแข่งด้วยงานนี้นายกนั้นจะเป่าดังขนาดไหนไปลุ้นกันค่ะ
ครับ เอ้ ไปช่วยท่านแล้ว
เอ็นดู
อ่าฮะ
นายกเป็นลม
เป่ายังไงก็เป่าไม่ออกถึงขั้นหมดลมกันเลยทีเดียวโอ้ล้มลงไปแล้วเอาเอา
โอ้ จะขาดใจ
เออ
ให้คะแนนความพยายามก็แล้วกันสำหรับนายกอบตท่านนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่นายกที่ลองดูเด็กๆเด็กๆได้ลองเกี่ยวข้าวแล้วก็ยังได้ลองเป่าปี่ตอซังข้าวด้วยแต่ต้องบอกนะว่ามันก็ต้องใช้เทคนิค
เออ เป็นไงหนู เออ
เออ
เป่ายังไงก็เป่าไม่ออกไอ้หนูเอ้ย
เออจริง
เนี่ยดูสิเป่าจนแก้มจะแตกอยู่แล้วอะ
มันต้องมีเทคนิคนะ
มันต้องมีเทคนิคแล้วไอ้ตัว ตอซังข้าวมันก็ต้องสมบูรณ์ด้วยอ่ะ
อืม
ห้ามรั่วห้ามตันนะอันนี้ฉันเคยเป่าตอนเด็กๆก็ดังบ้างไม่ดังบ้าง
เป็นไง อ๋อเหรอ
แต่สนุกมากๆจริงๆนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แสดงถึงความรักความสามัคคีและความสนุกสนานของชาวบ้านในพื้นที่อบต.โพนทองค่ะ
เออ คนไม่รู้เนี่ยเป่าจนไอตอซังข้าวเปียกเลยนะ
ก็ยังไม่ดัง
ฉ่ำเลยเออ
ก็ยังไม่ดัง
<laughs> ให้ดูขำๆนะแต่เป็นวิถีชาวบ้านครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ